มาเพาะพันธุ์กระบองเพชรนะครับผมเป็นครั้งแรกของช่องผมนั่นเองครับผมที่มาเปิดกล้องคนเดียวนะฮะก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจักรพรรดิเกมเมอร์ Channel นะก็วันนี้ผมก็จะมาวันนี้เราจะมาเพาะพันธุ์ต้นกระบองเพชรตัวนี้กันเองครับผมนะฮะก็เพาะพันธุ์สวยอยู่นี่เลยดูเมื่อกี้เห็นไหมผมนี่อ่ะเพื่อนผมมาให้มาฮะก็มันนิ่มแล้วผมปล่อยไว้คืนหนึ่งให้มันแห้ง อ่า แล้ว คือมันไอ้นี่ฮะมันหยาบแล้วครับผม มันนุ่มไปแล้วอะ มันงอเบี้ยวไปหมดแล้วก็ เราจะมาลองสาธิตให้ท่านผู้ชมดูก่อนว่าเพาะพันธุ์กระบองเพชรตอนที่เขาตัด ออกมานะตัดจากกระบองเพชรแล้วก็ใส่ในดินอันต่อไปของต้นกระบองเพชรนะฮะที่ใส่กระบองเพชร นี่นะ นี่คือที่เราตัดมาแล้วนะของน้องก๊อฟ เราจะมาใส่กระบองที่เป็นดินอยู่แล้วนะใช้ดินอะไรก็ได้ครับผมดินญี่ปุ่น หรือ ดินหน้าบ้านเราก็ได้นะอาจมีอยู่แถวนี้ก็ได้ นี่ใส่กันนะ เราก็ง่ายๆนะก็เราก็เจาะรูลงไปนะครับ นี่นะ เจาะรูลงไปนะให้มันลึกๆนิดนึง โอเคปกติที่เป็นมาเท่านั้นนะครับไม่ใช่ดินแบบนี้ ก็เราต้องเจาะรูลงไปนะครับผม ประมาณนี้ ไม่ลึกมากแล้วก็ใส่กระบองเพชรเข้าไปที่เราเนี่ยแค่ใส่ลงไปฮะ แต่เราต้องใส่ถูกจุดก่อน ต้นกระบองเพชรมันใหญ่เกินไปที่จะใส่ฮะ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนนะก็มานี้ครับผม ใส่ลงไปแค่นี้ง่ายๆโอเคครับผมก็เราต้องเจาะดินลงไปนะครับ นี่นะเนี่ยเหมือนเดิมครับผมเจาะดินนะต้นที่ ที่ตรงส่วนของปลายนะที่มันโดนตัดลงไปนะเราก็เราก็ต้องใส่น้ำลงไปนะฮะ ก็เอาไม่เยอะหรอกครับผมเราใส่เจาะดินเสร็จแล้วต้องใส่น้ำลงไปก่อนนะครับ รอบๆนะ อืม เดี๋ยวใส่น้ำข้างนอกดีกว่าครับก็ให้มันขึ้นรากออกมานะครับผมอย่าใส่น้ำเยอะเกินไปนะเดี๋ยวดินมันจะหล่นลงไปนะ ถ้าดินหล่นลงไปแล้ว แล้วถ้าตัวที่มันโดนตัดละมันลอยนะครับผมก็มัน นี่คือเป็นวิธีสาธิตเออบองเพชรนะผมก็เป็นผู้มือสมัครเล่นกันนะ ที่น้องบอลเพิ่งให้มานะ ต้นนี้ผมชื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ก็สวยอยู่พอตัวนะ นี่ เอ่อต้นแม่ของมันมาเองนะครับผม ต้นนี้เหมือนขนแกะหรือขนนกครับผม ต้นตัวนี้ อาจเหมือนอยู่คล้ายๆนะ แล้วตอนนี้ต้นที่ผมมีก็ มีเกือบสี่ต้นนะแล้วก็รวมอีกสองต้นที่เพิ่งได้จากน้องกล็อกกับน้องบอลมานะก็รวมกันเป็น เจ็ดต้นนะอีกสองต้นตายไปแล้วครับก็เสียดาย ต้นของดาวล้อมเดือนนะอีกใส่อาหารนะผมยังไม่รดน้ำตอนเช้าเลย แล้วต้นนี้ก็ ต้นนี้ ดินสอผมเห็นดินสอจำชื่อได้นะ ก็ ไอตัวเนี้ยโดนเจ้าหนูแค่ไปนะ ที่ตั้งบองเพชรเขาก่อน นี่ตัวนี้ชื่อว่าผลแกะนะ เป็นผลแกะผมอันนี้ก็ทำไม่เป็น ส่วนอันนี้ที่จำได้นะอิชินอปนะฮะ อันนี้ก็สีมันมันรู้สึกมันเปลี่ยนไปแล้วนะไม่เขียวนะ แต่ต้นข้างในมันยังสีเขียวอยู่นะแต่ต้นข้างนอกออกแนวสีแบบสีไม้นะผมก็ต้นนี้นะ ชื่อว่าอะไรไม่รู้นะก็ท่านผู้ชม ลองช่วยกันบอกหน่อยนะครับผมก็สวยอยู่ครับ โอเคผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ใช่กดแชร์อย่าลืมกด subscribe นะผมบ๊ายบาย